สำหรับ สิบเก้าทับสาม นะครับ อยากให้ญาติไปลองทำการบ้านมาอย่างจริงจังนะครับ ไปลองฝึก ลองรู้สึกว่าเราอยากลองเองนะครับ เพราะต่อไปนะครับ ก็จะยืนยันแบบเดิมทั้งหมดนะครับ กล้ามเนื้อไม่ได้สร้างในวันเดียว นึกภาพครับ นิทานครับ มีอัศวินคนหนึ่งครับ ที่เขารวบรวมผู้ผู้คนนะครับ ไปตีปราสาทของ คิงนะครับ อัศวินคนนี้ไปตีปราสาทนะครับ ไปตีทุกครั้งอ่ะ กองกำลังก็ย่อยยับไปหมดนะครับ แล้วเขาก็ไปรวบรวมกองกำลังมาใหม่แล้วมาตีใหม่นะครับ เขาตีไปถึง หกเจ็ด ครั้งนะครับ คือคือครั้งที่หกอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาไม่เคยยอมแพ้ เขาก็รวบรวมกำลังพลไปตีใหม่ พูดง่ายๆนะครับ คือพาคนไปตายที่ปราสาทเยอะมากนะครับ แต่ท้ายสุดในครั้งที่เจ็ด เขาทำสำเร็จนะครับ ตีปราสาทได้สำเร็จ แล้วเขาก็เป็นต้นราชวงศ์อะไรของทางฝั่งยุโรปอ่ะ พูดง่ายๆแล้วกันนะ อาจจะเป็นประเทศอังกฤษด้วยซ้ำไปนะครับ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นนิทานก็ได้ แต่ถ้าผมพูดตรงๆไปเลยแล้วกันนะครับ พลังการเอาจริงของคนเนี่ย เป็นสิ่งที่ฝึกได้สร้างได้ ด้วยการอะไรครับ ลองตอบเลยนะครับ อย่าไปยอมแพ้ครับ เอาจริงบ่อยๆ ผมเรียนญาติว่า การลองทั้งสามข้อต่อไปนี้นะครับ วันแรกมันไม่เท่าไหร่ แต่วันต่อๆไปจะเกิดการเรียนรู้ จะเกิดทักษะฝีมือ จะเป็นนิสัยนะครับ จะเกิดปัญญา จะเกิดความกล้า ตามมาอีกมากมายคุณสมบัติต่างๆ เติมเข้าไปเลยครับ หลักฐานทั้งหมดนะครับ ญาติสามารถเข้าไปดูใน YouTube แล้วเลื่อนไปดูที่วิดีโอของผมเกิน หกร้อย วิดีโอ หลังจากนี้ครับ คือผมยอมรับแหละใครจะไปดูขนาดนั้น แต่มันคือชีวิตเราเอง การทำวิดีโอทั้งหมดคือการพัฒนาชีวิตของผมเองเนี่ย ตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งอ่ะ ผมก็งงมันไปถึง หกร้อย กว่าวิดีโอได้ไงนะครับ ในวันที่ผมไม่รู้ ในวันที่ผมไม่เข้าใจ คือผมเองก็ทำไม่ได้หรอก แต่ผมแทรกเข้ามา พลาดก็เริ่มใหม่ใจเย็นๆ เตือนตนเองบ่อยๆว่า อย่างงนะดาม มีใจกับมันนะครับ จากนั้นไปจับจุดให้ได้ พอจับจุด พอฝึกการได้คิด พอรู้ว่าเราต้องไปลงมือทำอะไรสักอย่าง สูตรก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็อย่างที่สูตรนี้แหละครับ ถามตนเองว่า เรากำลังจะทำอะไรเพื่ออะไร ออกแบบวางแผนดีๆ เติมความรักรู้สึกดี ทำให้มีอารมณ์ดี เติมความพึงพอใจเข้าไป จากนั้นอย่าไปเชื่อตนเองครับ แต่เชื่อพลังของนิสัย เชื่อพลังของการติด มีคนที่ติดเกมได้ มีคนที่ติดละครได้ มีคนที่ติดการเล่นฟุตบอลได้ มีคนที่ติดการเล่นหุ้นได้ มีคนที่ติดการร้องเพลงได้ ทุกอย่างติดได้หมด มีการติดเซ็ก มีคนที่ติดการไปตระเวนทำบุญนะครับ มีคนที่ติดการทำสมาธิ มีคนที่ติดการเรียนรู้ตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า จนบรรลุธรรมอย่างชัดเจน เราติดได้หมดนะครับ อยากให้ลองตอบลองออกแบบด้วยตนเอง ญาติครับ ผมขออ้างว่าการเลื่อนเข้าไป การเข้าไปดูใน YouTube การเลื่อนไปที่ playlist การไปดูวิดีโออื่น นั่นคือเครื่องมือ หลายๆอย่างที่ผม เรียนรู้จัดระเบียบและตกผลึกมาตามลำดับ ที่ผมจะพูดต่อไปนี้ผมจะอ่านหัวข้อให้ฟังครับขออภัยด้วยนะครับก็จะอ่านอาจจะอธิบายบ้างเป็นบางจุดนะครับ หนึ่งผมเอามาไว้ฟังเองสอง อยากบอกญาติแต่ทั้งหมดผมก็จะนำไปเขียนเป็นหนังสือนะครับนำไปเขียนแล้วก็จะมาอธิบายพร้อมการใช้งานอย่างชัดเจนในหนังสือแต่ผม บอกไว้เพื่อฟังเองนะครับจะได้ คือพูดง่ายๆอ่ะ ผมไม่ต้องไปอ่านมากแค่เปิด สิบเก้าทับสาม นี้นะครับ แล้วก็ฟังบ่อยๆ สักพักคือคือเราเป็นคนที่มันก็จะ เรารู้คำมันอ่ะแล้วเราก็จะไปขยายความแล้วเอาไปใช้กับตรงหน้ามันจะเป็นประสบการณ์จริงครับคือทั้งหมดเนี่ยถ้าถามว่ามองง่ายๆคืออะไร เราจะวางแผนชีวิตยังไงก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ใจว่าฉากชีวิตตรงหน้านี้เราจะทำให้ดี เราจะออกแบบเพื่อให้ฉากชีวิตของเราเนี่ยต่อไปเนี่ยนะครับ คือกรรมจัดสรรมาให้เป็นแบบดีๆ มันทำได้นะครับแปลว่าอะไรครับก็คือฉากกรรมตรงหน้านี้เนี่ย เราถามตัวเองว่ากับเรื่องนี้เราจะทำยังไงเราจะทำให้ดียังไงใส่ใจถามหน่อยวันแรกเราไม่เก่งมันอาจจะอึดอัดบ้าง แต่การฝืนหน่อยทำไปเรื่อยเนี่ยชีวิตเราก็จะง่ายขึ้น จะดีได้ง่ายยิ่งขึ้น มันเหมือนกับอ่ะผมยอมรับมันเหมือนกับการเสพติดเสพติดการทำให้ดีขึ้นแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องของการเคร่งเครียด แต่ คนที่ลองก็จะรู้ได้เองอะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็จะเป็น เครื่องมือตรงนี้จะมีสามข้อ ก็คือ กับตัวเลือกนี้เนี่ย ผมจะฉลาดจิตจับนะครับจิตจับยกจิตเสริมจิต จิตจับคืออะไรครับก็คือการที่เราไปสนใจใส่ใจอะไรบางอย่าง เราจะเรียนรู้และจิตจะมีคุณภาพยิ่งขึ้นถ้าคนที่ไม่สนใจใส่ใจอะไรเลยก็จะไม่เข้าใจคำว่า จิตจับแล้วมีพลังยิ่งขึ้นยกจิตก็คือเราเราเห็นคนมา ว่าไม่ดีกับเราหรือเราเป็นแบบ เราเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะบ้ากามแล้วเราไปเจอสิ่งที่ดึงดูดล่อกามเราแล้วเราก็ไปมีใจไหลลงไปอันนี้เขาเรียกว่าจิตมันลงต่ำนะครับแต่การที่เรายกจิตขึ้นมาเรามองว่าอืมเราให้อภัยนะครับเราดึงธรรมะเนี่ยเข้ามาจับจิตของเรานะครับเรามองว่านั่นก็คือญาติของเราคนนึงอย่าไปมองว่าเขาเป็นชิ้นเนื้อเขาเป็นเครื่องมือสนองไอ้ความบ้ากามของเรา เรายกจิตขึ้นมานะครับมองว่าเขาเป็นญาติคนนึงถ้าเขาจะไปมีความสุขความสุขมันไม่ใช่แค่มีความสุขในเรื่องของกามของเพศอย่างเดียวมันมีความสุขในเรื่องของสิ่งต่างๆด้วยการสร้างบุญบารมีด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับมันคือการยกจิตยกจิตเนี่ยคือยกอารมณ์ยกความรู้สึกนึกคิด ยกการลงมือทำขึ้นมานะครับจิตจับยกจิตจากนั้นเสริมจิตแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะอ่านหนังสือเนี่ย มันก็อ่านได้นะถ้าเราตั้งใจ แต่ถ้าเราทั้งตั้งใจด้วย ทั้งอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ดี ทั้งอยู่ในตำรับตำราที่ดี บรรยากาศที่ดีในการอ่านหนังสือ ส่งเสริมการอ่านแบบดีๆ มันก็ดีครับ จากนั้นการทำให้ง่ายนะครับ ขอเพียงคนเราครับ ซื่อตรงจริงใจและฉลาดครับ ฉลาดที่จะปรับให้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในเครื่องมือนี้เนี่ย ก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ ผมผ่านเครื่องมือนี้นะครับ ผมอ่านให้ฟังนะครับ ต่อไปครับ เคยเห็นไหมครับ อ่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมัยที่ผมเป็นเด็ก จะมีฝาเครื่องดื่มชูกำลัง สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเขานำล้อหน้าล้อหลังรถยนต์คือในฝาเนี่ยจะมีรูปรถยนต์เป็นล้อหน้า เป็นล้อหลัง เป็นอานนะครับ เป็นถังน้ำมัน เป็นแฮนด์นะครับ ประมาณนี้นะครับ สมมติว่ามันมีอยู่ทั้งหมด ห้า ชิ้นส่วน ถ้าใครเปิดฝาแล้วรวบรวมได้ครบตัวรถจักรยานยนต์น่ะ ก็จะสามารถได้รถจักรยานยนต์นั้นไป แต่คนส่วนใหญ่รวมได้ไม่ครบหรอกครับ ส่วนใหญ่ผมจำไม่ได้ว่าขาดอะไร อาจจะขาด ขาด ขาดตัวถังน้ำมันก็ได้นะครับ ก็มันขาดอ่ะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่เราเรียนหนังสืออย่างเดียว หรือการที่เราคิดวางแผนอย่างเดียว แต่เราไม่ได้ไปทำ หรือบางคนเนี่ยทำอย่างเดียว มันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมกำลังจะพูดถึงการที่คำผมใช้คำนี้นะ ฉลาดร่วมฝืนให้ถึงผล มองไว้ว่าผลระยะสั้น ผลระยะยาวนะครับ ฉลาดร่วมฝืนให้ถึงผลคืออะไร อยากให้ไปลองนึกต่อดูได้เองนะครับ คือผมก็คิดหลายๆอย่างแหละ มันถ้าคิดยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ นึกภาพครับ คนกลุ่มหนึ่งครับ มาคิดร่วมกันว่าเราจะทำอะไรดีนะ เพื่อชีวิตดีๆของเรานะครับ มันเหมือนกับมีพ่อค้าหมูคนหนึ่ง น่าจะอยู่ในแถวดอนเมืองนะครับ เขาก็ค้าขายหมูในตลาดอ่ะ คือขายเนื้อหมูอ่ะ จากนั้นเขาเป็นต้องต้องนอนติดเตียงอ่ะ ลุกไปไม่ได้นะครับ ก็เป็นห่วงว่าเขาเคยขายหมูเพื่อเลี้ยงคนครอบครัวใหญ่เลยนะ เขาก็เรียกคนในครอบครัวมาว่า อืม ขายหมูอย่างเดียวมันไม่พอหรอก ลองไปแปรรูปหมู กลายเป็นแหนม กลายเป็นอะไรหลายๆอย่าง กลายเป็นไส้กรอกนะครับ แล้วจากคนที่คือแบบหาพอกินน่ะ กลายเป็นระดับหลายล้าน อาจจะเป็นร้อยล้าน อาจจะเป็นพันล้านก็ได้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คิดคิดได้แล้วทำได้ แปลว่าอะไรครับ คนเรามานั่งคุยกันว่าเราจะทำอะไรกันดี สมมติว่าเขาผลิตน้ำพริก ร่วมกันผลิตน้ำพริก จากนั้นไปขายได้เงินมานะครับ แล้วก็ไปเที่ยวกัน จากนั้นก็มาคิดอีกว่าเราจะพัฒนาสินค้าอะไรไปขายดี ทำให้เป็นกิจการ แล้วก็ขายเสร็จได้เงินไปเที่ยวกัน เป็นวงจรอย่างนี้ ลองแทรกวงจรแบบนี้เข้าไปครับ แปลว่าอะไรครับ ถ้าเราเรียนอย่างเดียว มัน มันเหมือนกับได้ล้อ ล้อหน้าล้อเดียว แต่ถ้าเราแบบทำให้ครบ เราร่วมกันทำให้ครบ ทั้งคิด พูด ทำ อ่านเขียน วางแผน ไปลงมือทำ ได้รางวัลมา เสพสุขจากรางวัลนั้น คิดถึงการที่คนเรามาทำแบบนั้นร่วมกันนะครับ อ่ะ ผมไปแผนภาพต่อไปเลยนะครับ จากนั้นครับ ผมเขียนมา ง่ายๆเป็นเครื่องมือสามชุด สามการลองก็คือ ฝึกเพิ่มพลังให้กับการไม่ยอม เป็นเราที่บอกเองว่าต้องเปลี่ยนนะ ฉันจะลองจริงนะฉันจะเอาดีจริงนะอ่ะจากนั้นครับ การลองต่อไปก็คือลองร่วมฝืนให้ถึงผลอย่างที่พูดไป การเรียนรู้ที่ดีก็คือเรียนรู้จากการ ลงมือทำ มันจะเสริมความมั่นใจยิ่งขึ้นนึกภาพ คนที่เรียนหนังสืออย่างเดียวแล้วไปกาข้อสอบกับคนที่เรียนหนังสือเสร็จแล้วนำสิ่งเหล่านั้นมาใช้งานมาสร้างกิจการมาพัฒนาอาชีพความมั่นใจใน องค์ความรู้ในวิชาการเนี่ยจะแตกต่างกันเยอะมากจากนั้นครับ ลองมั่นใจครับลองมั่นใจยิ่งขึ้นแล้วไปนับหนึ่งเองนะครับอย่างเช่น ถ้าใครย้อนกลับไปก็จะเห็นเห็นผมบอกว่า ลองแทรกการออกแบบของเราเองเข้าไปผมไม่ได้บอกว่าให้เราไปเคร่งเครียดนะแต่บอกว่าสิ่งนี้แหละเราจะเต็มที่สิ่งนี้แหละเราจะผ่อนคลายเราจะล้างประจุนะครับตอนนี้แหละเราจะนอนหลับพักผ่อนนอนเป็นตายไปเลยนะครับมันจะมีการนอนของโยคะนะครับจากนั้นครับ ลองนึกถึงวิสัยทัศน์หรือระดับการมองของเราอย่างเช่นถ้าเรามองว่าโอเค เรามาทำงานการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มก้อนของเราของธุรกิจของเรามันก็จะจะระดับหนึ่งแต่การที่เรามองว่าเฮ้ยเราตายได้นะ เรามาทำงานการเมืองเพื่อเสริมบุญบารมีของเรา มันต่างกันนะครับทั้งหมดครับอยากให้ออกแบบแล้วก็ ทดลองจัดการให้ลงตัวต่อไปครับสามการเพิ่มพูนนะครับ ในการสร้างความพร้อมขั้นต้นยกตัวอย่างนะครับลองไปออกแบบเองว่าเราจะทำให้กายและใจกับสภาพชีวิตของเราเนี่ยมีความพร้อมในขั้นต้นได้ยังไงลองฝึกการจงใจครับฝึกเปิดใจเปิดรับ สิ่งต่างๆใหม่ๆที่มันดีนะครับฝึกซื่อตรงจริงใจลองฝึกพัฒนาความสดชื่นแจ่มใสให้รู้ได้เอง นึกภาพคนที่ไม่เครียดครับฉลาดวางนะครับแล้วเริ่มดีจริงจากเล็กจากนั้นครับ การเพิ่มพูนพลังและคุณค่านะครับข้อสองก็คือฝึกที่ผมบอกว่าปัญญากล้าและอดทนนะครับลองนึกภาพที่เราเห็นฉากและภาพชัดเจนแล้วได้เริ่มต้นจริงๆ ข้อสามครับ การที่คนเราครับ ไปลองลดเสียเพิ่มดี ไปเรื่อยๆนะครับมาลอง ลดเสียเพิ่มดีร่วมกันด้วยนะครับไปถึงจุดที่งอกงามพลังดีนะครับลองหยิบข้อมูลทุกวิดีโอมาเติมตรงนี้ครับรวมรวมถึงการที่เราออกแบบเองแล้วหยิบมาเติมอย่างเหมาะสม ยิ่งเล่นยิ่งเก่งครับต่อไปครับ สามกิจการ ผมนึกถึงกิจการที่คนเรามาร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำฉลาดชมเชียร์กันฉลาดปล่อยกันไปก่อนง่ายๆจากนั้นครับนึกถึงการที่ญาติบอกต่อวิดีโอที่ สิบเก้าทับ สิบเก้า กับ สิบเก้าทับหนึ่ง อ่ะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเกิดมีกลุ่มคนที่ สร้างรูปแบบการทำงานและใช้ชีวิตแบบดีๆทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพัฒนาภูมิปัญญาพัฒนาวิทยาการพัฒนาพลังดีร่วมด้วยนะครับฉลาดเพิ่มคุณค่าพัฒนามูลค่าคือได้กำไรด้วยนะครับแล้วเปิดโอกาสให้ญาติเข้ามาด้วยมีทั้งแบบที่เป็นการค้าแบบที่เป็นการทำบุญนะครับ พอญาติเข้ามาปุ๊บได้ผ่านประสบการณ์ดีๆมองภาพที่ชีวิตเราทำมาหากินไปพร้อมๆกับการทำบุญด้วยการ พัฒนาคน ให้มีคุณภาพจริงๆแบบไม่เครียด ลองออกแบบสถานที่แบบนั้นดูนะครับจากนั้นครับ กิจการที่สามผมก็คือยกระดับการสื่อสารขึ้นไปเรื่อยการสื่อสารคืออะไรครับเราผมทำวิดีโอนี้ไป มันไม่เร้าใจ ถ้าเกิดว่าในอนาคตมีญาติมาร่วมด้วยวิดีโอผมมั่นใจว่ามันจะเร้าใจและดีกว่านี้แต่นึกภาพที่เรามีต้นแบบของการทำงานและใช้ชีวิตแบบดีๆนะครับ การที่เรามีทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมไปช่วยญาตินะครับ ถ้าผมบอกว่า สิ่งที่มีค่ามากๆมี แบบสุดยอดเลยก็คือคนนี่แหละพวกเราจะคิดว่าไงครับ อ่ะเรามาต่อนะครับเครื่องมือชุดต่อๆไปนะครับก็คือ มันมีอยู่สี่ข้อก็คือ หนึ่ง นี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆนี่คือสิ่งที่เราต้องทำจริงๆสอง เราจะทำแบบนี้ พัฒนาวิธีให้ชัดเจนสำคัญคือได้เริ่มจริง ข้อสาม ฝึกเพิ่มพลังกำลังใจการอยากทำการอยู่ให้ถึงให้นานไปถึงจุด การดึงข้อมูลต่างๆเนี่ยมาใช้นะครับ ทั้งเสริมกำลังใจเสริมการทำตรงนี้นะครับ พลาดก็เริ่มใหม่ ข้อสี่ตอนนี้ พยายามมีตัวเลือกเดียวคุณภาพ แปลงตัวตนให้เหมาะสมทันที ทำจิตคุณภาพให้มั่นคง พลังอาการสภาพดีต่อเนื่อง สติวิริยะฌานอ่ะต่อไปเลยนะครับ อ่านให้ฟังนะครับ คือคือญาติจะได้ประโยชน์ก็เมื่อ เอาไป จดตามที่ผมอ่าน แล้วก็ไปขยายความเองเพื่อตกผลึกเครื่องมือของตนเองพอต่อไปเนี่ยผมก็จะตกผลึกเครื่องมือให้เลยจากตรงนี้นะครับตรงนี้ผมก็ฟังบ่อยๆนะครับ จากนั้นครับ สิ่งที่เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ที่เราออกแบบมาดีแล้วเนี่ย เราไปถึงครั้งแรกให้ได้ก่อนแล้วก็ทำบ่อยๆตลอดนะครับแล้วก็นำมาใช้ตลอดยกตัวอย่างครับ เด็กคนหนึ่ง มีเด็กที่บอกว่าเอ้ยเอ็งไม่ได้เรื่องเลยไม่อยากทำอะไรเลยนะครับ เป็นคนที่แบบ ไม่ไม่เอาฐานไม่เอาการเอางานแต่ลองให้เขาได้มีความสุขกับการวาดภาพ จนเป็นภาพสำเร็จแล้วจากนั้นเนี่ย ชมเขาเขาจะเป็นคนที่หนึ่งเขาใช้มือใช้สมองวาดภาพได้สำเร็จได้รับคำชม นะครับ ถึงก่อนครับถึงผลสำเร็จก่อนพาเด็กไปถึงผลบ่อยๆไปเล่นกีฬานะครับถึงบอกว่ากีฬา พัฒนาคน คนพัฒนาบ้านเมือง ก็มาจากแบบนี้ก็คือได้ถึงผลก่อนจากนั้นเนี่ย แม้แต่การทำงานครับ เราใส่ใจที่จะไปร่างหนังสือแบบดีๆเราใส่ใจที่ไปทำงานแบบดีๆ การที่จงใจกับไม่จงใจเนี่ยแตกต่างกันมากเคยมีอาจารย์บอกว่า คนที่ไม่ผิดศีลเลยกับคนที่ผิดศีลบ้าง แต่อาราธนาตั้งสัจจะที่จะรักษาศีลอยู่บ่อยๆคนที่ตั้งสัจจะและอาราธนาเนี่ยได้บุญเยอะกว่ามากมายทั้งที่เขาทำผิดศีลบ้างนะครับคือการตั้งสัจจะการจงใจของคนเนี่ยมีความสำคัญมากแปลว่าอะไรครับแปลว่า ตรงหน้านี้ถ้าเราเลือกก่อนกับการที่เราทำไปแบบงงๆเนี่ยต่างกันมากนะครับอ่ะ ต่อไป เป็นเครื่องมือชุดต่อไปก็คือหนึ่ง ฉลาดร่วมฝืนให้ถึงจุดให้เป็นผลให้กิจการงอกงามดีจริงดีได้ง่าย ฉลาดยกระดับให้ก้าวล้ำอย่างต่อเนื่องไม่หลงตรงนี้แหละนะครับ การไปให้ถึงจุดถึงผลให้งอกงามเนี่ย ทำให้ได้ก่อนได้บ่อยๆ คือได้ก่อนอันนึงนะครับจะเป็นวาดรูปก็ได้จะไป เอา เราไม่เคยค้าขายอ่ะแต่เราอะไรนะทำกล้วย ทำกล้วย กล้วยอบน้ำผึ้งก็ได้เราไปลองขายดูก่อนมันอาจจะไม่ได้กำไรมาก แต่ไปลองให้ถึงจุดที่เราได้ทำแล้วเราได้เงินจากการขายมาจริงๆก่อนนะครับไปลองครั้งแรกให้ได้ก่อนข้อสองครับจิตเป็นใหญ่ เราเห็นความสำคัญเห็นความชัดเจนเราเห็นคุณค่าของชีวิต โหเราเกิดมาชาตินึงเนี่ย โอ้ไม่แน่ชาติหน้าเราอาจจะไม่ได้เกิดเป็นคนอีกก็ได้อาจจะได้ไปเกิดเป็นอะไรที่มันไม่มีโอกาสทำบุญน่ะเราเห็นคุณค่าของชีวิตเห็นความสำคัญอย่างชัดเจนเห็นความสำคัญของกำลังเวลาฉากกรรมฉากกรรมตรงหน้าในตอนนี้เห็นความสำคัญของการที่เราต่อไปเนี่ยเราจะพัฒนาฉากกรรมดีๆมารองรับชีวิตของเรา ทำจิตใจให้มีคุณภาพ รู้จักพลังของจิตเอาจิตไปจับยกจิต ฉลาดเสริมจิตนะครับส่งเสริมจิตให้พูดง่ายๆออกแบบสภาพชีวิตของเราเนี่ยทำให้เราก้าวไปสู่จุดที่เป็นชีวิตขาขึ้น ของทั้งจิตและปัจจัยทั้งปวงนะครับต่อไปครับข้อสามครับ รวมพลังร่วมทางนี่แหละครับคือกิจการที่ผมจะทำนะครับนึกภาพคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจะมาร่วมกันนะครับมันคือยุคใหม่ของโลกมันคือรางวัลของพวกเรา มันคือคนที่คือแน่นอนครับ มันมีปัจจัยมากมายมันมีความเคยชินในอดีตมันคือภาพเก่าของชีวิต แต่คนที่มาร่วมดีจริงจากเล็กแล้วให้จงใจให้มันงอกงามขึ้นทีละนิด มันคือรสชาติของคนที่จะมาเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจถูกคอเข้าขาทุ่มกันมาทั้งตัวเทกันมาทั้งใจดียิ่งยิ่งขึ้น มันคือการที่ คนกลุ่มเล็กๆตัวเล็กๆที่น่ารักมาฉลาดคึกคักอย่างชัดเจน นึกภาพครับ มี นักคิดคนหนึ่งเป็นนักทฤษฎีด้วยเขาเขียนทฤษฎีเรื่องความพึงพอใจผมจำชื่อไม่ได้จริงแล้วผมก็บังเอิญได้ไปดูด้วยมีคนส่งมาให้ดูผมก็ดูทางไลน์นะครับ แต่ผมสรุปมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ คนเราครับ ขอให้ไปฉลาดครับฉลาดที่จะร่วมกันครับพัฒนาพลังความพึงพอใจและความการยอมรับ แล้วทำให้พลังความพึงพอใจและการยอมรับเหล่านั้นไปเสริมไปเสริมจิตใจที่มีคุณภาพไปเสริมร่างกายที่มีคุณภาพ ไปเสริมกันและกันเองทั้งพลังความพึงพอใจและการยอมรับนะฉลาดนะร่วมกันทำให้ไปเสริมจิตใจของพวกเราทำให้ไปเสริมร่างกายทำให้ไปเสริมกันและกัน จากนั้นเสริมปัจจัยองค์ประกอบต่างๆเสริมภูมิปัญญาเสริมทั้งปวงครับเมื่อคนที่ฝึก ฝืนไปลุยจริงให้เกิดความพึงพอใจและการยอมรับขึ้นมาในหมู่พวกเราและสิ่งต่างๆมันจะดีแค่ไหนครับจากนั้นอ่ะผมมองไปถึงการที่อ่ะที่บอกว่าการจงใจถือศีลมีสัจจะนะครับกับการที่เราปล่อยเฉยๆมันต่างกันจงใจเลือกก่อนนะครับนึกภาพคนที่มาอยู่ร่วมกันแล้วมีวาระซ่อนเร้นกับคนที่มีอะไรบอกกันตรงๆนึกภาพคนที่ออกแบบการร่วมงานร่วมใช้ชีวิตแบบดีๆลงตัวแล้ว ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง ยิ่งร่วมเล่นก็ยิ่งเก่งและยิ่งดี ฉลาดให้ ทั้งหมดเป็นเกมที่สร้างสรรค์ดียิ่งขึ้น อยากให้พวกเราลองตกผลึกตรงนี้ดูครับ เพราะมันจะกลายเป็นหลักชีวิตของท่านเองซึ่งท่านจะรู้ว่ามันง่าย มันทำไม่ได้หรอกนะครับแต่การที่เราฝึกเริ่มไปทำให้ถึงก่อน ถ้าให้ผมบอกคืออะไรสมัยก่อนครับ คนเราอยากดีขึ้นพ่อแม่จะต้องนำลูกเนี่ยไปฝากไอสถานศึกษามันจะมีแหล่งการเรียนรู้ต่างๆมีพระอาจารย์มีอาจารย์มีฤาษีนะครับแต่ทุกวันนี้มีระบบการศึกษา แล้ว ถามว่าการพัฒนาคนหรือการเรียนรู้สมัยใหม่เนี่ยที่ก้าวข้ามยกระดับมากกว่าระบบการศึกษาที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เราจะทำได้ไหมนะครับก็ลองตกผลึกกันดูนะครับฝากเนื้อฝากตัวนะวิดีโอนี้เนี่ยอย่าอย่าอย่าบอกต่อนะครับอย่าแนะนำบอกต่อนะครับ สิบเก้าทับสาม ไม่ต้องบอกนะครับเพราะว่าต้องทำการบ้านมาจริงๆคือ ที่บอกทั้งหมดเนี่ยมันคือยอดของมัน ยอดของในเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมมาบอกเสริมวิดีโอขั้นต่างๆแต่ผมก็จะตกผลึกให้กลายเป็นหนังสือที่มีความชัดเจนมากยิ่งยิ่งขึ้น แต่สาระสำคัญก็คือการที่ญาติเนี่ย ยังไม่ได้เจอคำตอบในขั้นที่ สิบเก้าทับสี่ สิบเก้าทับห้า เนี่ยลองหาคำตอบที่มีค่าที่ยอดเยี่ยมที่ใช่จริงๆของท่านให้ได้ก่อน ขอบพระคุณจริงนะครับ ที่ดูมาถึงตรงนี้ไม่แน่เราจะเป็นหนึ่งคนที่มาร่วมด้วยช่วยกัน สร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในตัวเราในพวกเราในประเทศไทยรวมถึง ให้กับสายพันธุ์ของเรารวมถึง หมู่ญาติสรรพสัตว์ทุกชนิดอะนะครับเป็นเนื้อนาบุญผมไม่ได้บอกว่าโลกจะต้องเปลี่ยนไปแบบดีๆนะครับไม่ต้องบอกนะครับไม่ได้บอกอย่างนั้นทุกคนเลือกได้จะเป็นแบบดีหรือไม่ดีก็ได้เพราะวันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไปพร้อมกับ ผลกรรมที่เราได้สร้างเอาไว้ แต่ผลกรรมมันก็ มันก็ส่งผลนะพูดง่ายๆแต่สิ่งที่ทุกชีวิตได้รับการเรียนรู้ก็คือ การเรียนรู้ นะครับ การเรียนรู้จากชีวิตทั้งดีและไม่ดี อย่างถ้าถามผมว่า ดามจะทำอะไร ผมอยากทำจริงนะครับ ก็คือซื้อซื้อที่ดินล้อมรั้ว คุณสมบัติแรกที่ผมจะคัดคนเข้ามาในรั้วนั้นก็คือ ตั้งใจว่า มีอะไรเราจะบอกกันตรงๆ เราจะไม่โกหกกัน คนเราขอแค่ไม่โกหกให้ได้ก่อน เคยเห็นไหมครับ คนที่เราพูดอะไรออกไปอ่ะ แล้วเขาแปลงไปเป็นอย่างอื่น บางครั้งเขาไม่ได้แปลงนะครับ แต่เขาโกหกหลอกลวง จนติดเป็นนิสัย จนโกหกและหลอกลวงตนเอง มันมีผลต่อ สภาพจิต นะครับ การโกหกและหลอกลวงเนี่ย สิ่งที่ผมจะเริ่มต้นนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ ไม่ต้องโกหกออกมานะครับ ชิงบอกข้อเสียไปก่อนด้วยซ้ำไป ชิงบอกจุดสำคัญไปก่อนด้วยซ้ำไป ในรั้วนั้นนะครับ เป็นการทดลองครับ ผมอยากทดลองนี่คือจุดแรก ส่วนจุดต่อๆไปเรามาออกแบบร่วมกัน เหตุผลเพราะอะไรครับ คนเราอ่ะผมเชื่อมั่นในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ดีไม่ดีเราเรียนรู้มาหมดแล้ว แต่การโกหกหลอกลวงทั้งตนเองและผู้อื่นเนี่ย มันทำให้จิตใจของเราเนี่ย แปลงสารผิด สื่อสารผิดพลาด ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็รันผิดอ่ะ ไอประมวลผลผิดพลาดอ่ะนะครับ วิธีแก้ชีวิตง่ายๆ ทุกคนดีอย่างแน่นอน เพราะว่าชีวิตเราเราผ่านการเรียนรู้เราผ่านการเป็น ไอ คนผู้เรียนรู้ธรรม เราผ่านการเป็น กษัตริย์ เราผ่านการเป็น ทาส เราผ่านการเป็นพ่อค้า เราผ่านการเป็นหมอ เราผ่านมาหมดแล้ว สิ่งที่จะเปิดโลกก็คือความซื่อตรงจริงใจ เริ่มต้นจากตนเองให้ได้ก่อน ผมไม่ได้ว่าทุกคนต้องพูด ชิงบอกข้อเสียกันก่อนหมด คือโลกใบนี้ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ผมจะล้อมรั้วทดลอง กับแค่บางคนนะครับ ก็ ฝากนะครับ ขออภัยที่เฉลยมาก่อนว่าสำคัญก็คือ การที่คนเราไม่โกหกให้ได้ก่อน จุดแรกที่ต้องเริ่มทำก็คือซื่อตรงจริงใจกับบางคนที่เราจะร่วมก้าวไปด้วยกันเนี่ย ให้ได้ก่อน ขอบพระคุณจริงครับ วิดีโอนี้อย่าบอกนะครับ เดี๋ยวก็จะหาว่าผมบ้า